จะร่วมกันตรงนี้เพื่อทำสนามฟุตซอลแล้วก็ส่งเสริมน้องๆเยาวชนมี
ใช่ค่ะนะคะ
นะฮะก็ถือว่าเราได้เกียรติจากหลายๆท่านนะครับไม่ว่า
เรียนท่านจุนสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ผมนายสุรพลอินทรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอัง ในนามของคณะกรรมการจัดงานพลังน้ำใจเพื่อการกีฬา หาทุนสร้างสนามฟุตซอลให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอัง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอขอบคุณท่านสุพลจุนใสที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานพลังน้ำใจเพื่อการกีฬา หาทุนสร้างสนามฟุตซอล ให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอังในวันนี้ตน ได้มีสถานที่ออกกำลังกาย และพัฒนาทักษะทางด้านกีฬา
ท่านสุรพลอินทรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอัง ท่านเฉลิมชูศรี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาชะอัง ท่านจรัญคงชนะอาจารย์ผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลโรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอัง ท่านธันวาทองอำพลสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอเมือง ท่านวชิระนาควิเชียรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองคณะครูอาจารย์นักเรียนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานพลังน้ำใจเพื่อการกีฬา หาทุนสร้างสนามฟุตซอลให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอังประจำปี สองพันห้าร้อยเก้า ณ โรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอังในวันนี้
ของเรานะฮะโดยท่านผอ.สุรพลอินทรัตน์เป็นผู้รับมอบ อาจารย์มนัสจัดสโตด้วยนะครับ วันนี้ท่านก็เดินทางมาถึง
รู้ยังนะคะ
โสดอยู่รู้ยังอ่า
รู้ยัง ค่ะซึ่งมีน้องๆนะคะมีรายชื่อนะคะนะ
ใครฮะ
ก็มีเด็กหญิงเกษินีสงัดศรี
อ่า
สอง เด็กหญิงกนกพรหงสถาน
อ่า
ลำดับที่สามเด็กหญิง ทักษิณาสิงห์ดงนะคะ
ครับ
สี่เด็กหญิงชุติการผู้สุวรรณ
ครับ
ห้า
เจ้าหญิงในนิยาย